โอ้ย น้ำยาหม้อน้ำมีหมดอายุด้วยนะ
หมดอายุแล้ว
โอ้ยใช่หรอก
มันไม่เย็นแล้ว
โอ้
มันจะเย็นอะไรมันเพิ่งบ่าย
หนักเลยนะครับ คลิกคันนี้
ลงทุนเนาะนั่งเลย ขัดสมาธิเลย
สายพานไปหมดเลยนะครับ ซีลคอนะครับรั่ว
ใจด้วยอันนี้
ซีลคอนะครับมันรั่วนะครับออกมานะครับ แล้วก็มาเจอกับสายพานนะครับ ทำให้ระบบขับเคลื่อนนะครับไปไม่ได้เลยนะฮะนี่สังเกตดูนะครับดังหมดเลยนะฮะ วันนี้นะครับเราจะมาดูกัน เกี่ยวกับ ชุดขับเคลื่อนนะครับสายพานนะครับ ของคลิก คันนี้นะครับ Click i นะฮะ เจ้าของจะเอามาเมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวใช้ช่างตาลรื้อนะฮะ ขอเวลาสักประเดี๋ยวหนึ่งนะครับ โอ้
เละครับ
นี่อะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
ซีลเนาะ
ใช่ครับซีลรั่วจากซีล
ถ้าซีลมันไม่รั่วมันก็ไม่แกะมาโดนเอ้ยมันก็ไม่ซึมมาโดน สายพานเนาะ ไหนเม็ดมันอ่ะ ใช้ได้อยู่นะ
เดี๋ยวต้องเกียร์นิดหนึ่งครับ
แต่งให้แกหน่อย ถอดกรองมาเป่าให้ด้วยนะ สายพานเปลี่ยนแน่นอน แล้วตาเอาชุดทัดมาดูนะ
โอ้เพิ่งเปลี่ยนไป
อันนี้เราเพิ่งเปลี่ยนให้ไง
ใช่ครับ เหลือเยอะอยู่
ไม่ค่อยได้ไปไหน
ซื้อประตูปลอดภัยในงาน รับชุดพิเศษจาก2แทนฟรีลุ้นรับทองคำมูลค่า1 ล้านบาท1รางวัลลุ้นรับทองคำ
จัดการให้หน่อยเด้อ อะไรพร้อมแล้ว แท้เลยครับ พร้อมประกบเลยครับผม อ้าวเฮ้ย ไป อ้าวเทรดได้แล้วไปลุยลองดู ซีลนะครับเป็นกับซีลข้อเหวี่ยงนะครับตัวเดียวนะครับน้ำมันเครื่องเลยสาดเข้าไปที่สายพานนะครับ
ไม่เป็นครึ่งเลยค่ะอะไรแค่
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็ตัวเตะไดสตาร์ทนะฮะ พังด้วยนะครับ นี่นะครับก็3อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นซีลตัวเตะไดสตาร์ทแล้วก็สายพานนะฮะ เดี๋ยวก็โทรบอกเจ้าของนะครับ รถเสร็จแล้วครับพร้อมส่งงานนะครับผม
ในกลางซอยตามมี
สูบยางหน้าหลังแล้วก็ โทรให้เจ้าของเมาเลยเด้อ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ